วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่องรูปแบบการพัฒนาอัตลักษณ์ของนักเรียนโรงเรียนสุรวิทยาคาร โดยใช้นวัตกรรม TEAM and TTPDCA Model ความสำคัญของนวัตกรรม โรงเรียนสุรวิทยาคาร พัฒนาหลักสูตรเทียบเคียงมาตรฐานสากล โดยใช้หลักสูตรสถานศึกษา ฉบับปรับปรุงปี 2567 มีการจัดสาระการเรียนรู้ตามมาตรฐานสากล ตระหนักถึงการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ที่เสริมสร้างสมรรถนะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ซึ่งสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ พัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม นำเทคโนโลยีดิจิทัล สร้างสรรค์นวัตกรรม พัฒนาการศึกษา กีฬาสร้างสามัคคี สื่อสารดีสองภาษาสู่สากล เป็นพลโลก ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายในปี 2569 และอัตลักษณ์ของโรงเรียน ความรู้ คุณธรรม คุณภาพ ซึ่งหมายถึงเป็นผู้มีความรู้ตามหลักสูตรเทียบเคียงมาตรฐานสากล มีคุณธรรมที่ซื่อสัตย์สุจริต มีวินัย ความรับผิดชอบ มีจิตสาธารณะอยู่อย่างพอเพียง มีคุณภาพตามมาตรฐานที่กำหนด ซึ่งสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาผู้เรียนของโรงเรียนตามมาตรฐานสากล 5 เป้าหมาย ได้แก่ เป็นเลิศทางวิชาการ สื่อสารสองภาษา ล้ำหน้าทางความคิด ผลิตงานอย่างสร้างสรรค์ และร่วมกันรับผิดชอบต่อสังคมโลก ยกระดับคุณภาพสูงขึ้นสู่มาตรฐานสากล ผ่านการรับรองมาตรฐาน คุณภาพ ตามเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC QA โดยมีภาคีเครือข่าย การจัดการเรียนรู้ และร่วมพัฒนากับสถานศึกษาระดับท้องถิ่น ระดับภูมิภาค ระดับชาติ และนานาชาติ รวมทั้งเครือข่ายสนับสนุนจากสถาบันอุดมศึกษาและองค์กรอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนเป็นศูนย์ และร่วมเป็นเครือข่ายพัฒนาความรู้ให้กับประชาชนในชุมชนและบุคคลทั่วไป จากที่กล่าวมา โรงเรียนสุรวิทยาคาร จึงได้ดำเนินการส่งเสริมอัตลักษณ์ความรู้ คุณธรรม คุณภาพนักเรียน โดยใช้นวัตกรรม TEAM and TTPDCA Model วัตถุประสงค์ของการดำเนินงานเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นไปตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างต่อเนื่องและยั่งยืน โดยใช้นวัตกรรม TEAM and TTPDCA Model เป้าหมายของการดำเนินงาน เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาและส่งเสริมอัตลักษณ์ ผ่านการปฏิบัติหรือลงมือทำและใช้กระบวนการคิดโดยนักเรียนเปลี่ยนบทบาทจากผู้รับความรู้ไปสู่การมีส่วนร่วมในการสร้างความรู้ ส่งผลให้นักเรียนมีอัตลักษณ์อย่างยั่งยืน เป้าหมายเชิงคุณภาพ ผู้เรียนมีศักยภาพเป็นพลโลก ด้านคุณลักษณะผู้เรียนที่มีอัตลักษณ์ของโรงเรียน ความรู้ คุณธรรม คุณภาพ ขั้นตอนการดำเนินงาน วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ การดำเนินงาน ขับเคลื่อนการส่งเสริมอัตลักษณ์ ความรู้ คุณธรรม คุณภาพ โดยใช้รูปแบบการพัฒนาอัตลักษณ์ของนักเรียนโรงเรียนสุรวิทยาคาร TEAM and TTPDCA Model ดำเนินการดังนี้ 1. การบริหารจัดการศึกษา การบริหารจัดการโรงเรียนสุรวิทยาคาร ตามรูปแบบ TEAM Model ตามหลักธรรมาภิบาลประกอบด้วย T Technology การพัฒนาสื่อและเทคโนโลยี E Environment สภาพแวดล้อม แหล่งเรียนรู้ในห้องเรียน นอกห้องเรียน A Academic Advance พัฒนาโรงเรียน ผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา M Moral คุณธรรม จริยธรรมของผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ตามหลักธรรมาภิบาล 2. การพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน ให้เป็นไปตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนสุรวิทยาคาร โดยใช้นวัตกรรม TTPDCA ดังนี้ T Teacher Development พัฒนาครู T Teaching and Learning Development พัฒนาการจัดการเรียนการสอน P Participation การปฏิบัติแบบมีส่วนร่วม D Development of Learning Resources พัฒนาแหล่งเรียนรู้ C Curriculum Development พัฒนาหลักสูตร A Assessment and Academic Activities ประเมินผลและกิจกรรมทางวิชาการ 3. การจัดการนวัตกรรม บริหารการจัดการชั้นเรียน ออกแบบและสร้างนวัตกรรมในกระบวนการทำงาน ที่ตอบสนองต่อข้อกำหนดหลักโดยคำนึง เทคโนโลยีสารสนเทศ องค์ความรู้ และความคล่องตัวในการปฏิบัติงานของโรงเรียน TEAM Model ควบคู่กับจัดการชั้นเรียน TT PDCA Model ผลการดำเนินงาน ประโยชน์ที่ได้รับผลที่เกิดกับผู้เรียน 1. ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เป็นไปตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด และสูงกว่าค่าเป้าหมาย 2. นักเรียนได้รับการพัฒนาอัตลักษณ์ความรู้ คุณธรรม คุณภาพ 3. ผลการสอบโอเน็ตชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สูงกว่าระดับประเทศทุกปี และมีคะแนนเต็มในรายวิชาคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษ 4. นักเรียนมีผลการประกวดแข่งขัน ในระดับนานาชาติ ระดับชาติ ระดับเขต เป็นจำนวนกว่า 300 รางวัล 5. นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สอบเข้าศึกษาต่อ 90% ขึ้นไป ผลที่เกิดกับสถานศึกษา 1. โรงเรียนสุรวิทยาคาร มีหลักสูตรสถานศึกษาที่มีคุณภาพ มีแผนการเรียนที่หลากหลาย ต่อความต้องการของผู้เรียน ซึ่งเป็นที่สนใจของชุมชน และบริเวณพื้นที่ใกล้เคียง 2. ครูจัดการเรียนรู้เชิงรุก เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และส่งเสริมอัตลักษณ์ของผู้เรียนทุกคน ผลที่เกิดกับชุมชน 1. มีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายการจัดการศึกษา 2. มีส่วนร่วมในการระดมทรัพยากรทางการศึกษา 3. เป็นแหล่งเรียนรู้และสถาบันองค์กรต่างๆ ทุกภาคส่วน เป็นเครือข่ายร่วมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา 4. ได้รับทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพ หลังนักเรียนเรียนจบหลักสูตรแล้ว 5. ได้รับการเผยแพร่วิทยาการเทคโนโลยี นวัตกรรม สิ่งประดิษฐ์ที่คิดค้นจากการพัฒนาผลงานที่ล้ำหน้าทางความคิดและผลิตงานอย่างสร้างสรรค์ ประโยชน์ที่ได้รับการพัฒนาอัตลักษณ์ของนักเรียนโรงเรียนสุรวิทยาคาร ทีม และ TTPDCA Model ได้รับการยอมรับจากชุมชน หน่วยงานทางการศึกษาของจังหวัดสุรินทร์ผู้ปกครองนักเรียนและหน่วยงานภายนอก ดังจะเห็นได้จากรางวัลที่เกิดจากการแข่งขันที่ได้รับอย่างมากมาย ปัจจัยความสำเร็จ 1. ความเชื่อมั่น ความศรัทธาของผู้ปกครอง ชุมชน นักเรียนที่มีต่อโรงเรียนสุรวิทยาคาร ในการร่วมมือของทุกภาคส่วน ทั้งคณะกรรมการสถานศึกษา สมาคมนักเรียนเก่าสุรวิทยาคาร เครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน มูลนิธิสุรวิทยาคาร ชมรมครูอาวุโสสุรวิทยาคาร การให้การสนับสนุนและส่งเสริมกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนด้วยดีตลอดมา 2. ระบบการศึกษาของโรงเรียนสุรวิทยาคาร ตอบสนองความต้องการของชุมชน มีระบบการจัดการศึกษาที่ดี มีความยืดหยุ่น และมุ่งเป้าไปที่ผู้เรียนเป็นหลัก มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เป็นระบบ 3. วัฒนธรรมขององค์กร รู้รักสามัคคี ที่ทำให้ทุกคนรู้สึกภาคภูมิใจในสถาบันที่นำมาซึ่งความภาคภูมิใจของผู้เรียน ผู้ปกครอง ชุมชน คือเมื่อนักเรียนจบการศึกษา ผู้เรียนมีความรู้ มีคุณธรรม และมีคุณภาพ ตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน บทเรียนที่ได้รับ 1. การพัฒนาอัตลักษณ์ของนักเรียนโรงเรียนสุรวิทยาคาร ทีม และ TTPDCA Model ทำให้โรงเรียนมีนวัตกรรมในการส่งเสริม และพัฒนาอัตลักษณ์อย่างต่อเนื่องและยั่งยืน 2. การนำองค์กรอย่างมีวิสัยทัศน์ทำให้มีค่านิยม และแนวคิดที่เอื้อต่อการพัฒนาคุณภาพนักเรียน 3. ความเป็นเลิศที่มุ่งเน้นนักเรียนจะทำให้ได้รับความพึงพอใจจากนักเรียน ผู้ปกครองและชุมชน การเผยแพร่ การพัฒนาอัตลักษณ์ของนักเรียนโรงเรียนสุรวิทยาคาร ทีมและ TTPDCA Model ได้เผยแพร่ผลงานในงานวิชาการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาต่างๆ โดยผลงานที่เกิดขึ้นเป็นที่ยอมรับและมีการเผยแพร่ในการนำเสนอผลงานเรื่องการพัฒนาศักยภาพทางวิชาการของนักเรียนด้วย TTPDCA Model ในงานมหกรรมวิชาการมัธยมศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์และโรงเรียนในโครงการโรงเรียนมาตรฐานสากล ตั้งแต่ปีการศึกษา 2560 เป็นต้นมา จากการบริหารงานภายใต้การนำของผู้บริหารโรงเรียน โดยใช้นวัตกรรม TEAM และ TT PDCA Model รวมทั้งได้รับการสนับสนุนความร่วมมือของทุกภาคส่วน จึงทำให้นักเรียนโรงเรียนสุรวิทยาคาร ได้รับการพัฒนาอัตลักษณ์ ความรู้ คุณธรรม คุณภาพ อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน